คืนสิทธิ์ของคุณหนูกลับให้เธอด้วยนะ คุณหนูจะได้เป็นคนทำพิธีกับพี่รากู
ขอโทษนะคุณหนู คุณหนูต้องเจอกับอะไรแบบนี้เพราะว่ามายา
ไม่ต้องขอโทษหรอกนะ
เอาละนั่งลง พิธีจบแล้ว ทุกคนรับพรจากผู้ใหญ่ได้เลย
ขอให้โชคดีทำเงินให้ได้มากๆคือหมายถึงขอให้ มีความสุขนะ
ขอให้มีความสุข มีชีวิตคู่ที่ดีนะ
แม่ให้พรถูกต้องแล้วล่ะ คุณหนูนะ จะต้องมีชีวิตคู่ที่ดีแน่นอน
เราจะไม่ยอมนางชิวนีแน่ ทำให้เราขายหน้าต่อหน้าคนอื่นทำเป็นไปนั่งพิธีกับรากูทำให้เราเสียเปล่าเลย เราต้องเหนื่อยเปล่าเพราะว่ามันนั่นแหละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโกรธขนาดนี้เลยเหรอสุมิตรา โกรธแบบนี้เดี๋ยวหน้าแก่เอานะแล้วจะหาว่าฉันไม่เตือน ไหนบอกมาสิ มีอะไรเหรอทำไมหน้าบึ้งขนาดนี้นะ ไปโดนอะไรมาล่ะ
ฉันไม่ได้โดนอะไรมาทั้งนั้น เธอไม่มีทางชนะฉันเด็ดขาด เหมือนที่ฉันโยนหมอนี่ออกจากห้องยังไงล่ะ ฉันก็จะไล่เธอออกจากบ้านหลังนี้เหมือนกันนั่นแหละ
สุมิตรา ทุกอย่างที่เราเจอน่ะมันเกิดขึ้นได้ แต่ฉันว่านะ ฉันคิดว่าฉันจะเปลี่ยนชื่อเธอดีกว่า เธอลืมหรือยังล่ะว่าเธอน่ะ สัญญาอะไรเอาไว้กับฉัน ถ้าเธอไม่ได้นั่งทำพิธีกับรากู อย่าเรียกเธอว่าสุมิตราสินะ เอาล่ะงั้นฉันจะเรียกเธอว่าอะไรดี คิดชื่อไว้แล้วใช่ไหม โอเคฟังนะ อย่าคิดชื่อดีๆก็พอ เพราะชื่อของคนดีนะ มันช่างไม่เหมาะกับเธอเอาซะเลย
อย่ามาพยองให้มากนักนะเพราะแค่นั่งพิธีกับรากูนะ มันไม่ได้หมายความว่าเธอชนะชิวนี วันนี้เธอจะต้องชดใช้ฉัน
โอ้สุมิตรา เธอคิดแต่จะทำลายฉันมาตลอดชีวิต เธอควรจะยอมแพ้แล้วไปเถอะนะ เธอจะขายหน้าอีกมากแค่ไหนกัน แล้วฉันคนนี้นะก็เริ่มสงสารเธอแล้วนะ ไหนลองบอกมาสิว่ามันดูดีเหรอ ที่จะต้องทำแบบนี้นะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างเธอน่ะไม่มีทาง ที่จะทำอะไรฉันได้ แน่นอนเธอจะทำร้ายฉันพยายามยังไงก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอไม่มีทางชนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าสร้อยแต่งงานนี้นะ มันจะปกป้องความรัก ความรักของฉันกับลากูและมันให้พลัง มันทำให้ฉันกับรากูนะ รักกันอยู่เสมอยังไงล่ะ แล้วก็อย่าลืมนะว่ารากู เป็นคนผูกมันให้กับฉันเอง ไม่ใช่เธอหรอกนะ ไม่ใช่เธอสุมิตรา